สวัสดีค่ะ เราเคยรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึก รู้สึกที่แบบ นอนไม่หลับ เครียด เป็นอย่างนี้กันบ้างไหม ตัวซิสเตอร์เองนะ ก็เคยเป็นอยู่นะคะ เพราะอะไรล่ะ เราลองนึกถึงสาเหตุดิ เราไปทำอะไรให้คนอื่นเขา เจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่า หรือ ใครบางคนมาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่า หรือเราไม่ได้ปล่อยวางอะไรไหมนะ บาปได้เข้ามาในโลกนะคะ ตั้งแต่สมัยอาดัมเอวานะคะ ในความเป็นมนุษย์ของเราเราก็มีบาปกันมาทุกคนนะคะ ก่อนตอนเราเกิดมาก็จะมีบาปกำเนิด แต่เขาบอกว่า ทารกนะคะ ก็เหมือนกับผ้าบริสุทธิ์นะ เกิดมาไม่รู้อิโหนอีเหน่อะไร ไม่เคยยังไม่เคยทำบาป นอกจากบาปกำเนิด ก็เหมือนกับการที่เรามีน้ำบริสุทธิ์นะคะ ทารกแรกเกิดก็เหมือนกับน้ำบริสุทธิ์ หรือเหมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ที่ยังไม่เคยทำบาปผิดอะไร แต่พอเราโตขึ้น นะ ตอนที่ตัวเล็กๆเนี่ยนะ ก็เคยนะ ขโมยเงินแม่ พูดโกหกกับแม่ บาปได้เข้ามาแล้วนะ ได้เข้ามา ความหม่นหมองในชีวิตเริ่มเข้ามาจากการทำบาปเล็กๆน้อยๆนะคะ อายุห้าขวบ ขโมยเงินแม่ พูดโกหกกับแม่ เถียงแม่ ลอกการบ้านเพื่อน อ่า เริ่มขุ่นแล้ว น้ำเราเริ่มขุ่นแล้ว ถ้าเรายิ่งทำบาปผิดมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งขุ่นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมากขึ้นเท่านั้น พูดนินทาคนอื่น พูดให้ร้ายคนอื่น พูดจาเสียหายละหาย โพสต์ด่าคนอื่นว่าอย่างงู้นอย่างนี้ อ่า มันก็เริ่มดำขึ้นแล้ว นะ หรือว่า ไปโกงใครเข้ามาทำคอร์รัปชัน หรือ ไปพากลูกพากเมียใครเข้ามา เริ่มดำขึ้นแล้ว ถ้าเราไม่ชำระให้มันบริสุทธิ์ มันก็จะยิ่งดำขึ้นดำขึ้น แต่ถ้าเราต้องการที่จะกลับใจหันกลับมาหาพระ เราขอพระ ขอโทษพระองค์ หันกลับมาหาพระองค์ พลัง แห่งความรักความเมตตาของพระ ที่จะอภัยบาปให้กับเรา โดยผ่านทางศีลอภัยบาป ก็จะชำระเราให้บริสุทธิ์ทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเราทำบาปมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ต้องใช้เวลามากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราทำบาปผิดน้อย มันก็จะใช้เวลาน้อยในการชำระล้างนะคะ นี่น้ำจะเริ่มใสขึ้นแล้วนะ น้ำก็จะเริ่มใสขึ้นแล้ว ถ้าเราพยายามที่จะชำระล้างมันบ่อยๆ มันก็จะใสสะอาดกลับมาบริสุทธิ์เหมือนเดิมนะคะ การใช้เวลาในการทำให้มันชำระนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ เราต้องการที่จะใสบริสุทธิ์เหมือนเดิมไหม หรือเราที่จะ ให้มันอยู่กับเราไปอย่างเงี้ย ความสกปรกอยู่ในใจของเราดำๆอย่างเงี้ย นะ มันขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเกิดเราจากโลกนี้ไป หรือเป็นอะไรไปด้วยจิตใจแบบนี้ แล้วเราจะเข้าสู่สวรรค์ได้อย่างไรนะคะ ก็ขอให้เราได้ใช้พลังอำนาจของพระนะคะชำระล้างความบาปผิดของเราให้บริสุทธิ์เหมือนเดิม เพื่อที่เราจะได้เข้าสู่สวงสวรรค์นะคะ ไปพบกับพระพักตร์ของพระเป็นเจ้าพร้อมหน้ากันนะคะ ความดีความรักนะคะ ขอให้ดำรงอยู่ในตัวเราทุกคนดูสิคะ น้ำเริ่มใสแล้ว ยิ่งถ้าเราทำให้มันใส ทำให้มันให้เราอยู่กับพระอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอโทษพระอยู่ตลอดนะคะ ไปแก้บาปรับศีลบ่อยๆนะคะ จิตใจของเราก็จะใสสะอาดกลับมาเป็นน้ำบริสุทธิ์ได้ดังเดิมนะคะ ก็ขอให้เราทุกคนนะคะ หมั่นทำความดีรักกันแล้วก็กลับใจมาพระกันนะคะ ขอพระอวยพร